สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลานวิถีพาสุขนะครับผมวันนี้ได้ถือโอกาสเป็นวันพระใหญ่นะครับพาทุกคนมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ มากวาดบริเวณ เจดีย์ด้านหลังนี้นะครับที่วัดถ้ำประทุนนะครับอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผม แล้วก็นอกจากที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความสะอาดบริเวณ เจดีย์นี้แล้วนะครับผมก็ยังพาทุกคนไปกวาดแล้วก็ไปทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำด้วยนะครับเพื่อใช้เป็นที่รองรับสำหรับคนที่มาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปดูว่าที่ ถ้ำประทุนนี้นะครับผมมียังไงหรือว่าเป็นยังไงบ้างตัวผมเองก็ยังไม่เคยไปนะครับ
สำหรับการทำความสะอาดห้องน้ำวัดนะครับหรือว่าการทำความสะอาดห้องน้ำในส่วนของพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับเป็นจิตสาธารณกุศลนะครับทุกคนคือถ้าเกิดใครมีจิตที่อยากจะทำนะครับผมมีความสุขในการทำหรือว่าใครที่มีเวลาทำนะครับผมก็ทำแล้วมีความสุขก็ทำได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องรอว่าต้องมีคนชวนนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะให้ดีถ้าเกิดมีเพื่อนด้วยก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการที่เราทำความดีแบบนี้เราไม่สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดหรือว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับความดีความสุขความสบายใจแบบนี้นะครับเราสามารถหาทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งไม่มีขายแน่นอนนะครับ
โอ้ ไม่เคยขึ้นมาเลยนะทุกคน วันนี้ก็ จะเป็นครั้งแรกที่เราเดินเข้ามานะครับเพราะว่าปกติโบสถ์นี้จะปิดทุกวันอาทิตย์ อ๋อน่าจะปิดอยู่ นี่นะครับ
หลังจากที่เราทำความสะอาดห้องน้ำหลังแรกเสร็จแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่เจดีย์นี้นะครับโดยที่เจดีย์นี้นะครับวันนี้มีการปิดไม่ให้เข้าด้านในนะครับเราก็จะใช้เป็นการกวาดนะครับทำความสะอาดด้านนอกนะครับแล้วก็เก็บฝุ่นบริเวณด้านนอกนี้จนรอบเจดีย์นี้เลยทั้ง2ชั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นชั้นที่2ชั้นล่างลงมาแล้วนะครับหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มากราบพระขอพรสักนิดนึงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ประตูใครเปิดผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมเพิ่งเห็น
สำหรับจุดนี้ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาล้างห้องน้ำนะครับมาขัดห้องน้ำวัดนะครับผมที่วัดถ้ำประทุนนะครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่2ที่เรามาทำความสะอาดวันนี้นะครับผมจุดนี้เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะทุกคน ทุกคนครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ประตูเปิดเองโดยที่ไม่มีคนอยู่ในห้องน้ำนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาทำจิตกุศลในการ ล้างห้องน้ำที่วัดถ้ำประทุนนี้นะครับหรือว่าบริเวณที่ผมทำอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่2นี้นะครับมีอุปกรณ์พร้อมสำหรับคนที่จะมาล้างทำความสะอาดนะครับผมอยู่ห้องสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครมาก็ไปเปิดเอาอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแปรงขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรีดน้ำนะครับมีครบเซตเลยนะครับผมทุกคนสามารถมาแค่ตัวแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะครับผมทำได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ทั้งล้างบริเวณด้านในนะครับแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับผมเรียบร้อย complete นะครับตอนนี้ห้องน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ได้ บุญกุศลร่วมกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาทำเองนะครับมีเวลาก็ ชวนเพื่อนๆมาทำได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านเราหรือว่าที่วัดที่อยู่ห่างไกลหรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับผมที่เราสะดวกใจทำนะครับถ้าเกิดเราสะดวกใจทำเราก็มีความสุขเราก็ได้บุญร่วมกันเหมือนกันนะครับ อุ้ย โซมมากทุกคนครับ อ๋อนี่ไงเปิด6 โมงถึง18 6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเฉียบเสียงนะ อ๋อมีห้องน้ำด้วย เรามาทำความสะอาดห้องน้ำตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
จุดนี้เรากำลังพาทุกคนไปถ้ำประทุนนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ถ้ำประทุนนี้เปิดให้ทุกคนเข้าไปไหว้ขอพรได้แล้วนะครับแต่ว่าจะมีช่วงโควิดเท่านั้นนะครับที่ปิดนะครับผมตอนนี้ใครมาก็สามารถมาไหว้พระขอพรนะครับหลวงปู่อ่อนศรีได้นะครับผมเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6
เข้าได้
โมงเย็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ ใช่ สวยมาก
พอเข้ามาถึงบริเวณด้านในถ้ำประทุนนะครับเราก็มาจุดธูปจุดเทียนไหว้ขอพรหลวงปู่อ่อนศรีกันก่อนนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเรานะครับแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้ามาที่วัดถ้ำประทุนแห่งนี้แล้วก็ได้ขึ้นมาถึงบริเวณถ้ำประทุนแห่งนี้นะครับถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาไหว้ขอพรหลวงปู่อ่อนศรีที่นี่นะครับผมซึ่งอยากจะมานานมากๆแล้วนะครับ
นี่ไงเทียน จุดเทียนก่อน นี่ครับทุกคนครับหลังจากที่เราได้ทำบุญกันเนาะก็คือวันนี้เราได้มากวาดบริเวณรอบเจดีย์เนาะแล้วก็ได้มาขัดห้องน้ำวัดนะครับหลังจากที่เราขัดห้องน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาไหว้องค์ หลวงปู่อ่อนศรีนะครับผมที่เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกใช่ไหมครับ ของวัดถ้ำประทุนแห่งนี้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเล่ามากมายแหละครับ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับถ้ำประทุนเกี่ยวกับจุดนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ก็สามารถไปค้นหาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะก็ยังจะมีข้อมูลของบางคนหลายๆคนหรือว่าพรานคนเก่าๆหรือสมัยก่อนนะครับเขาก็จะมาเล่าให้ฟัง ผมก็เคยอ่านผ่านตามาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาหรือใครมีโอกาสมาก็มาได้นะครับวัดถ้ำประทุนนะครับผมอยู่ที่เขาไม้แก้วนี่แหละ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้มีบุญวาสนาร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้บุญร่วมกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเองเดินทางมาเห็นด้วยตาของตัวเองก็สามารถมาได้นะครับ เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องรันวิถีพาสุขด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่เปิ้ลด้วย บ๊ายบาย